คลิปนี้มา unbox เจ้าตัว SmallRig V-Mount Battery Mount Plate ตัวนี้เชื่อมต่อกับล็อต15 ครับ ตัวลิงก์สินค้าผมจะแปะไว้ที่คอมเมนต์นะครับ ใครสนใจเนี่ยเข้าไปดูรายละเอียดกันได้ครับ และนี่ก็คือหน้าตาของตัว Mount Plate ที่เอาไว้เชื่อมต่อกับ Vmount ครับ นี่อุ้ยค่อนข้างหล่อเลยครับ SmallRig นี่ไว้ใจได้จริงๆ ตรงนี้นะครับก็ผมประกอบเรียบร้อยนะครับ ใช้น็อต2ตัวนะ ไขเข้าตรงนี้ ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ จะแยกชิ้นส่วนกันนะ ส่วนตรงนี้นะครับ เอาไว้เชื่อมต่อกับตัวล็อต15 นะครับ ตัวล็อต15 ก็คือตัวที่เอาไว้เชื่อมต่อกับพวกอุปกรณ์เสริมของกล้องทั้งหลายนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวเจ้าตัวล็อต15 ให้ดูครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอามาประกอบให้ดูนะ ตรงนี้นะครับก็เอาไว้เชื่อมต่อกับ Vmount นั่นเอง นี่ครับด้านหลัง Vmount จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็มาเชื่อมกับตรงนี้นะครับ แล้วก็เวลาก่อนใส่เนี่ยก็ปลดตรงนี้ก่อนปึ๊บ เวลาจะเอาออกก็กด1ทีด้วย ตรงนี้ก็ล็อก ล็อต15 ได้ครับ ปึ๊บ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 ด้านหลังจะเป็นสกรูแบบนี้ครับ ก็คือเราสามารถเชื่อมต่ออะไรได้นะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ครับ ผมชอบที่มันเล่นสีแดงตรงนี้สวยมาก อ่ะ เดี๋ยวมาประกอบกับ Vmount ให้ดูนะ เวลาใส่ค่อนข้างต้องกดนิดนึงนะครับ แต่ใส่แล้วก็หน้าตาประมาณนี้ นี่ แล้วก็ใช้กับพวกอุปกรณ์เสริมอื่นๆนะครับ ก็ต่อดีทง D-Tap ออกไปนะครับ ใช้กับ Vmount ประมาณนี้ครับสำหรับเจ้าตัวเพจ Vmount แบตเตอรี่ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาประกอบเซตตัวนี้นะครับ เข้ากับตัวล็อตด้วยนะครับ พอดีผมเพิ่งสั่งซื้อล็อตมานะครับกำลังจะมาแล้ว เดี๋ยวมาประกอบเซตอุปกรณ์ที่ผมใช้ในงานถ่ายทำให้ดูนะครับ ว่าประกอบยังไงนะครับ แล้วก็จะประยุกต์ใช้กับพวก Vmount อะไรยังไงได้บ้างนะครับ โอเคสำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอตัวลาไว้ในเพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ช่อง Drunk Story ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ